สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลสวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ศาลา เป็นลานข้างล่างนะคะ เราก็จะมาเปิดใจกับบอสใหญ่นะคะพี่นที ถึงความรู้สึกของเมื่อวานนะคะที่รอตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 2 ทุ่ม นะคะว่า พี่นที มีความรู้สึกยังไงนะคะของเมื่อวานนะคะแต่วันนี้ยังไม่ถามถึงวันนี้คงตื่นเต้นน่าดูนะคะ ก็ มีหลายๆท่าน ที่มาถึงลานตรงนี้กันแล้วนะคะ FC ก็ เดี๋ยวเรามาเปิดใจพี่นทีกันดูนะคะวันนี้ พี่นทีพูดแล้วก็ตื่นเต้นไงคะตื่นเต้นแทนเมื่อวานรอมาจนถึง 2 ทุ่ม
แล้ว 2 ทุ่ม ใช่รอมาจนถึง2 ทุ่มเราก็ดีใจนะ
ใช่
ดีใจแล้วก็ผมเห็นรอยยิ้มลุงเห็นรอยยิ้มป้าผมก็ดูออกเลยว่ามันมาทางเราไปทางเขา คือเมื่อวานมันมาทางเราอะเราก็รู้แล้วนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่า
ไม่พี่เดี๋ยวนะเราก็มาทางเรานะ
ฮะ
เราก็มารถคันเดียวกันเราก็มาทางเรานะใช่ไหมพี่เต๋อ
ใช่เราก็มาทางอ่ะถูกเราก็มาทางของเราไง
โอ้ยเรามาทางของเรานะพี่ถ้าเราไปสวนเลนอะชนตายเลย
ใช่เราก็มาทางของเราไง
เอ้ยไม่ได้นะพี่เราต้องมาทางของเรา
เจอมุกเจอมุก
<laughs> เราไปทางเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาชนเรา
เจอมุก คือ เรื่องนี้นะครับพี่หนิงจะรู้ดีนะครับถึงการทำงานผมขอกำลังใจ FC ลุงพลป้าแตนนะครับเป็นกำลังใจกับทีมงานทนายด้วยแล้ววันนี้นะครับก็ฝาก FC นะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับ FC เนาะ เป็นสินค้าที่ ทำรังสีนะครับได้ทำขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ เป็น แบบไหนพี่นะครับก็เป็น
ผลิตภัณฑ์เสริม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ
อาหาร
ใครอยากดูดีอ่ะพูดกันนี้เราพูดอะไรได้ไม่เยอะแต่แม่งดูร้อง เหมือนกันครับทำรังสีกับมนโอมเหมือนกันพูดอะไรไม่เยอะนะครับ ก็เป็นอาหารเสริมนะครับเพื่อสุขภาพนะครับนะ ส่วนจะดียังไง FC ลองซื้อไปใช้ตัวเองเพราะว่าเราพูดสรรพคุณได้ไม่มากเนาะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีการร้องเรียนอย.เพราะว่าเราถูกต้องนะครับก็ฝาก FC นะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร
062-225-3979 หรือ add ไลน์ไปที่ ID Line 777888 J เลข2ตัวค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
062-225-3979 ไลน์แอด
แล้วก็
777888 J เลข2ตัวค่ะ
นี่ครับพี่ครับฝากอัพอุดหนุนนะครับสินค้าของ หลังบ้านด้วยนะครับพี่นะเพื่อที่เป็นกำลังใจกันนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจกันสู้ไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ต่อไปนะก็จะเป็นการสัมภาษณ์ผมแล้วนะครับผมจะสัมภาษณ์ พี่หนิงกลับแล้วนะครับ มาแล้วครับพี่ครับ
เอาแล้วก็งานเข้าแล้วทีเนี้ย
คือเป็นการเปิดใจพี่หนิงนะครับ ที่นี่ครั้งแรกนะครับ กับผลิตภัณฑ์แล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับการเดินทางมาช่วยลุงในเรื่องของคดี ครับ เราจะเปิดใจนะครับ สัมภาษณ์มานี้
โอ้ยเปิดใจ
อันนี้ตีครับ
โดนแย่งซีนแล้วเปิดใจเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดใจนะครับ พี่หนิงว่านะครับ ตั้งแต่นะครับ เริ่มมาทำให้คดีให้กับลุงเนี่ย พี่หนิงรู้สึกท้อไหมที่โดนกระแสโจมตีดราม่า
ถามว่าท้อไหมนะคะ
ยังไม่ตั้งกล้องเลย
เอาเดี๋ยวไม่ทันนะคะ
ดีครับช่องใหญ่มาทีเราต้องที่พูดก่อนเร็วช่องใหญ่มา
ถามว่าท้อไหม เราไม่เคยท้อนะคะเราก็สู้ ก็คือทีมงานของเรามีหลายคนเราไม่ได้ทำงานคนสองคนนะคะเราไม่ได้ทำงานคนสองคนเราแบ่งหน้าที่กันทำงานนะคะ
คนเดียว
ก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไม ทนายธรรมรังสีเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะแบบว่า ใช้คำพูดหลายๆอย่างที่เข้ามาในคอมเมนต์ของเราอย่างนี้นะพี่นะแต่อันนั้นก็คือปล่อยไปเนาะแต่คือเราบอกว่าเราทำงานด้วยหัวใจจริงๆค่ะหัวใจพี่นทีเป็นสีชมพูแต่หัวใจของธรรมรังสีเป็นสีแดงเอ้ยไม่ม่วง
ไปผ่าน สีม่วง ไม่ใช่สีม่วงเหรอ
ไม่สีม่วงไม่เอาต้องเป็นสีแดงของพี่นทีเป็นสีชมพูเราต้องเป็นสีแดง
อ๋อสีแดง ก็ พี่หนิงก็พูดชัดแล้วนะครับ ว่ามองผ่านนะครับ ในจุดที่คนคอมเมนต์มาไม่ดีเนาะ
ใช่ค่ะเพราะ
เราก็มองผ่านเพราะว่าทำไมทีมงานทำรังสีมีทนายเยอะ FC ฟังนะครับเขาเป็นสำนักงานกฎหมายนะครับคดีเขาเยอะ นะครับจะให้พี่เบิ้มทำคนเดียวก็ไม่ได้พี่เบิ้มก็มีทีมงานมีลูกความของเขามีทีมงานของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนสุภาษิตที่ว่าแหละค่ะพี่อะไรนะ
คนเดียวหัวหลาย
หลาย คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายใช่ค่ะมีอะไรก็ต้องช่วยกันคิดบางทีคนคนเดียวคิดไม่ได้หรอกค่ะ
หายเพื่อนตาย นี่ ไม่ได้แล้วครับใช่ครับ
ใช่ทีมงานเราก็มีหลายคนไม่ใช่แค่คดีของลุงของป้านะคะที่แบบว่ามีทีมทนายเยอะแบบนี้คดีอื่นก็มีค่ะ
นี่ก็มีเนาะไม่
ใช่
ใช่มีคดีลุงคดีป้าอย่างเดียวนะครับพี่เบิ้มนี่ครับบอกให้นะคดีแฟ้มๆอยู่ที่สำนักงานผมเห็นมาแล้วนะครับเป็นตึกๆนะครับไม่ใช่มีแค่คดีเดียว การทำงานนะครับ
ก็เนี่ยทนายที่เคยมา ที่เคยมาที่ผ่านมาตอนนี้ไม่ได้มาก็คือติดศาลอยู่ที่กรุงเทพใช่ค่ะ
ติดศาลกรุงเทพ แต่ละคนอย่างพี่เอ็มอย่างเงี้ยอย่างพวก
ติดศาลค่ะ
พี่อะไรพวกเนี้ยยังติดศาลอยู่ที่กรุงเทพ
ทนายหนุ่มติดศาล
ทนายหนุ่มติดศาลทนายเอ็มติดศาลแล้วก็ทนายอีกหลายคนติดศาลอยู่ที่กรุงเทพเลยมาไม่ได้
ค่ะ
ส่วนที่มาได้ก็มีพี่ปานชลอนะครับพี่สงกรานต์แล้วก็พี่เบิ้ม
ค่ะ
นะที่มาได้กันนะพี่อ้าว วันนี้นะครับหลังบ้านนะครับนะอ้าว
วันนี้จะกลัวดึกเหมือนเมื่อวานนะคะวันนี้เราเตรีย
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
มนมเตรียมข้าวเตรียม ให้ทีมงานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าทีมงานของเราสวค่ะพี่ ทีมงานของเราสวเราก็เลยต้องเตรียมเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะไม่คุ้ม
แล้วพอไม่คุ้มนี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะไม่คุ้มเราก็เตรียมให้แล้วก็นะคะฝาก
เลยมีอะไรมา
FC สนับสนุนผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารของหลังบ้านด้วยนะคะ SK ก็จะมีชาเขียวชาไทยนมชมพูแล้วก็สบู่นะคะ
ใช่ ครับ
โปรของเรานะคะก็คือชา3กล่องบวกสบู่2ก้อน890 บาทนะคะจัดส่งฟรี
อืม เออ
ปลายทางฟรีไม่บวกเพิ่มนะคะในรอบนี้
เออ ไม่บวกเพิ่ม เอ
นะคะให้คุ้มๆไปเลยส่วนสบู่สมุนไพรของเรานะคะ10ก้อนแถม2ก้อน
อ เออ อืม
ในราคา790 บาท
เออ สุดยอด
ไม่บวกเพิ่มเช่นกันนะคะ
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีค่ะพี่ตอนนี้เราฟรีให้ทุกอ่ย่างเพราะว่าหัวใจเราเป็นสีแดงเราไม่ได้เป็นสีชมพู
อ้า วโธ อย่างเจ้างงอย่างเนี่ย
งง
เจ้า
ยังงง
แล้วงงอย่างเจ้าเนี่ย
ยังงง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 
งงเนี่ย
งงอะโทรไปที่เบอร์
เบอร์โทร
062-225-3979 นะคะไอ้777888
ID ไลน์
J เลข2ตัวสามารถสอบถามพูดคุยได้นะคะน้องๆแอดมินตอบท่านอยู่สรรพคุณอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เราพูดตรงนี้ไม่ได้
เพราะอะไร
เดี๋ยวพี่นที
เพราะอะไร เพราะอะไร
เราพูดไม่ได้ค่ะสรรพคุณเราเยอะมาก
เราพูดไม่ได้นะ ลุงจะให้ลุงจิมพูดไง
ไม่เอาครับตอน
ลุงจิมจะได้โดน
นี้ยิ่งเข้าไปแขวนอยู่ ไม่อยากโดนแช่แห้ง
นอนไม่หลับแม่นอนไม่หลับ2 คืนเลยนะ
รับ
ก็ฝาก FC นะครับนะช่วยกันครับ FC นะครับ สนับสนุนนะครับสินค้าของหลังบ้านด้วย FC เนาะก็ ช่วยนะครับ FC ครับเราอยู่เป็น อยู่ด้วยกันนะครับเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องครับทำรังสีกับลุงพลป้าแตนก็อยู่กันเป็นพี่เป็นน้องเรามีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับใครจะมองว่า มีหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับแต่เราก็มองข้ามคอมเมนต์นั้นไปเนาะเราดูที่การทำงานของทำรังสีดีกว่านะครับเราไม่ดูที่คำพูด แล้วก็ทำรังสีเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าพูดไปไม่ได้ทำงานไปเดี๋ยวก็แถลงไม่ใช่ไม่มีแถลงนะครับทนายดู
จริงวันมีทำเมื่อวานก็ไม่แถลงเพราะว่าเหนื่อยนะ
ใช่ครับ
ทำจนดึกนะ
เพราะว่าทำรังสีเขาเป็นคนที่ทำงานนะครับตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่พูดเยอะเพราะอะไรเจ็บคอ
เจ็บคอค่ะพูดเยอะไม่ได้เปลืองน้ำ
นะ เปลืองน้ำลายนะครับพี่
ทิ้งท้ายมีอะไรฝาก
อ้าวครบแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยว
โอเคนะครับ FC อ้าว